อ่ะชมครับการแสดงทางด้านบน นะครับก่อนที่เราจะทำการแสดง เออ นะครับ อดใจรอกันสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดง ก็ติดตามชมกันได้ทุกๆวันนะครับโดยความนะครับเมตตาของหลวงน้าอึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ต๋องเตาปูนนะครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทุกรางวัลทุกเสียงปรบมือด้วยนะครับ อ่าข้างล่างดูครับ ข้างล่างอาจจะเมื่อยคอนิดนึงนะครับ ถามว่าเขาใช้ไม้ค้ำเยอะได้ไหมเยอะได้ครับแต่ถ้าใช้ไม้ค้ำเยอะมันไม่เสียว เอาแล้วเอาสิงโตขึ้นไปไหว้ก่อนนี่ครับสายเลือด วัดเชิงหวายแน่นอน นี่ครับลูกหลานตั้งแต่รุ่นพ่อมาครับชุดดำ เอาแล้วครับ ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆครับแม่ เขาบอกว่าเป็นการต่อยอดวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้การสนับสนุนครับหลวงน้าอึ่งและพี่ต๋องเตาปูนและกรรมการ ชุดครับผมและเจ้าต้า เอาเลยครับใจเย็นๆครับระวังเหยียบหางมันด้วย โอ้โหนี่ครับจะไปใจใจมา หายแบบนี้เขาบอกว่าวงเวียนใหญ่เป็นเหตุสังเกตได้ เขาบอกว่า มองไปลิบหลีลิบหลี ทางด้านรูปแบบของการแสดงที่ต้องติดตามมาครับ โฆษกยังต้องมาดูครับชุมชนคนรักสิงโตครับกราบขอบพระคุณมาถ่ายทอดสด ออกไปทั่วประเทศไทยทั่วโลก โอ้โหแค่เดินเฉยๆแค่เดินเฉยๆครับ มันแขวงนะครับไม้กระไดอ้าว ค่อยๆไอ้ โอ้โห เอาละเว้ย โอ้ย
จาก ปู่เขาเรียกจากปู่นะ ปู่ มาสู่พ่อ ตอนนี้ คนที่แสดงเนี่ยเป็นลูกแล้วแล้วมีหลานออกมาแล้วตอนนี้น่ากลัวครับ เป็นทีมงานเดียวในประเทศไทยเอาคุณพ่อมันขึ้นไปแล้วตอนนี้ลูกรักคุณพ่อไอ้แสบ ดังที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
ก็ไม่กล้าไม่ไม่กล้าเล่นไม้นี้อย่างแรกเลยกลัวเป็นหมันนะครับผม ชมครับ ทางด้านบนนะครับ การแสดงแบบนี้นะครับก็ กับนักแสดงครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับกับไม้แบบนี้ครับข้างบนยังนักแนักอยู่เลยครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับที่มานะครับให้กำลังใจกันครับ มีการแสดงทั้งสามวันนะครับวันนี้เราทำการแสดงวันแรกนะครับ ก็เป็นการแสดงนะครับ ย้อนยุคนะครับย้อนกลับไปประมาณสี่ห้าสิบปีผมก็เกิดไม่ทันนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับกับการแสดงแบบนี้ แค่ปีนขึ้นไปก็เหนื่อยแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับมังกรสถานฟ้า นะครับ นี่ก็ลูกหลานนะครับชาววัดเชิงหวาย ชมครับ ก็ สำหรับการแสดงมันก็อาจจะช้าไปบ้างนะครับเพราะว่าทุกสิ่งอย่างก็จะประมาทไม่ได้นะครับ เอ่อตัวเล็กปล่อยปล่อยเสาเลยลูกปล่อยมือลูกตัวเล็กปล่อยมือลูกเออเอากอดพี่ก็การแสดงแบบนี้ลูกหลานใครจะเล่นบอกนะครับเราสอนให้ฟรีนะ
กูยังยืนยันคำเดิม มีลูกกูก็ไม่เล่น กระโดดในแม่เล็กขนาดนี้มึงก้าวขึ้นไปได้ไงวะ โอ้ ปู ปูอยู่ข้างบนรอรับหลานด้วยลูก ตาแม่ไปอยู่ไหนเนี่ยเนี่ย หัวจิตหัวจิตหัวใจเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอามึงเคลียร์ไปเคลียร์ตูนเอาดูดูข้างล่างดู อ๋ออ๋อเอาเอาแม่ฝึกให้ปีนกระบอก
เออได้ดันขึ้นไปตัวเล็กไม่ต้องกอดกระบอกเออเอาขี่คอตัวเล็กปล่อยกระบอกเลยลูก ประกอบปล่อยเลยปล่อยเลย อ่ะ เสียงตบมือกับนักแสดงตัวน้อยๆหน่อยจ้า เสียงปรบมือนี่ช่วยค่าเทอมไม่ได้นะครับผม
ทำไมล่ะ
แต่เสียงตบมือไปจ่ายค่าข้าวแล้วเขาไล่กลับบ้าน นะครับเดี๋ยวชมครับกับการ แสดงครับ นักแสดงมากด้วยความสามารถครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับณขณะนี้ครับ โอ้โหนี่เอาไม้กาตรงกลางออกเลยเหรอ โอ้โห มันยังโยกไม่พอใช่ไหม ก็บอกแล้วบางคนถามว่ามึงก็ค้ำเยอะๆเลย เนี่ยเขาเรียกไม้ค้ำค้ำเยอะมันก็ไม่เสียวครับ วงเวียนใหญ่ประมาณยี่สิบเมตรนะ มันมันก็ต้องลุ้นนะนะ ไม่งั้นมันจะดังระดับประเทศได้ยังไง นี่ครับเขาเรียกว่าไม้แขวนเป
แบบนักแสดงมากด้วยความสามารถครับกับการแสดงแบบนี้โอ้โหโยกอีกโยกอีกอ่ะตบมือเลยจ้า โอ้โหยังจะโยกอีกนะ เป็นอีกไม้หนึ่งครับที่หาชมยาก ประเทศไทยต้องเขาแล้ว ตบมือเป็นกำลังใจครับ วัด เวตวันธรรมาวาส หลวงพ่อทนวัดสมัยไอ้คนเด็กเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยแม่งเด็กเหนียวด้วย เอาแล้วเอาแล้วต้องระวังแล้ว ระวังแล้วเด็กแม่งเกาะไม่ปล่อยด้วยอ๋อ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  ยังไง ยังไงยังไงเอาเอาเอา เชียร์ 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 เชียร์หมูเชียร์วันเชียร์ขาด เฮ้ยเบาได้เบาไอ้ไอ้ ไอ้ เอาได้เบาลูกเอาได้เบา เฮ้ย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ตอนนี้ไอ้ตัวเด็กไม่มีอะไรครับตอนนี้พ่อแม่เด็กช็อกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พ่อแม่เด็กช็อกแล้ว เอาเสียงตบมือหน่อยครับผมเสียงตบมือหน่อยครับนี่นะครับลูกหลานขวัญนะครับศิษย์หลวงพ่อพลวัดเชิงหวาย ครับโอ้โหขวัญเอ้ยขวัญมาใครจะพอมีแบงค์ห้าร้อยเก่าๆรับขวัญหลานบ้างเนี่ย นะครับขอบพระคุณพี่ต๋องเตาปูนนะครับ อ่าโอ้โห นะครับ สุดยอดครับ วงเวียนใหญ่ไปชมครับงานนะครับพระเจ้าตากสินมหาราชยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับอันนั้นคือสนาม สนามประลองยุทธระดับประเทศนะครับสร้างตำนานไว้มากมายเลยนะครับ เจอกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทย นะครับ แล้วก็ติดตามได้นะครับใน ทุกๆขบวนแห่หรือว่างานวัดการแสดงชุมชนคนรักสิงโตไทย และใจดีนะครับที่มีความเมตตาให้กับนักแสดงได้นะครับ ครับ ตอนขึ้นก็ขึ้นได้ตอนลงมันจะลงได้ไหมเนี่ยอ่าขอบคุณคณะกรรมการ ทุกท่านนะครับให้ความเมตตา ทีมงานของทางด้านการแสดงของเรา นะ วัด เวตวันธรรมาวาส เอครับทีมงานของเซอร์ต้า จึงกระหมุมแล้วก็ เป็นทีมงานของวัดเชิงหวายนะศิษย์หลวงพ่อผลครับ คุณรางวัลด้วยลงมาแล้วโอ้โห นี่ขนาดนี้มึงยังไม่อดนมเลยนะเสียขนาดเนี้ยที่เขาบอกว่า ชีวิตห้อยอยู่บนเส้นได้ ขาดแล้วขาดเลย อ่ะ ดูนะครับ